น้ำหอมกลิ่นเครื่องเทศขมๆ หอมหวานสไตล์แอมเบอร์กลิ่นลาเวนเดอร์ อารมณ์แบบรู้สึกแบบเย็นๆ เหมาะกับอากาศร้อน เหมาะกับบ้านเรามากเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ RIFAIE Exclusive กับวันสบายๆ จะมีน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งที่จะมาแนะนำ กลิ่นที่ยอดฮิตตอนนี้คือน้ำหอม Asad by Lattafa นั่นเองนะครับ เป็นน้ำหอม แนวสดชื่น เป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชาย ขวดกระทัดรัดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขวดนี้เหมาะกับใครมีอะไรบ้าง แล้วกลิ่นของมันเราจะใช้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูที่กล่องของมันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ Asad ภาษาอาหรับตัวจะใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ นะครับ กล่องสวยมากนะครับ เขียนว่า Asad นะครับ แล้วก็ Lattafa นะครับสีทองนะของมันจะมีอักษรนูนๆอยู่ที่ ข้างบนนะครับ มันจะ มีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์สีทองของ Lattafa เหมือนกัน Asad จะเป็นสีทองหมดเลยนะครับ อักษร แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของ Lattafa Lattafa Perfume มีทั้งเข้าไปดูได้เลยนะครับ ใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ใน Twitter สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้เลยนะครับ มาดูลวดลายอีกอย่างหนึ่งนะครับของเขานะครับ จะเป็นลวดลาย อ่า ใครน่าจะเป็นสิงโตนะครับ ลวดลายก็คือ Asad เนี่ยแปลว่าสิงโตนะครับเนี่ย กล่องของมันจะเป็นสิงโตนะครับนั่นนะถ้าดูดีๆนะครับ เป็นสิงโต แล้วก็จะมีสติกเกอร์ สาม ดี นะครับสติกเกอร์เสร็จแล้ว สาม ดี นะครับสติกเกอร์ของมัน นะครับ นะครับนี่เนี่ยเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ รูปถ้าดูดีๆนะครับ จะเป็นรูปสิงโตนะครับ เพราะว่าภาษาอาหรับแปลว่าสิงโตนะครับคำว่า Asad แปลว่าสิงโต นะครับ อันนี้เป็นเขียนไว้เลยนะครับ Order Perfume นะครับ Order Perfume ก็จะมี Made in ยู เอ อี นะครับ นะครับ in ยู เอ อี โอเคครับ ที่ขวดของมันนะครับข้างในนะครับ ขวดของมันก็จะเป็นนี่นะครับ สัญลักษณ์สีทองนะครับ จะเป็นดำแล้วก็เส้นจะเป็นสีทองนะครับ นี่นะครับ มันจะ กระทัดรัดพอดีนะครับกระทัดรัดพอดี อ่าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ สีทองหมดเลยนะครับ เขียนตัวอักษรจะเป็นสีทองหมดเลย แล้วก็นี่นะครับหรูมากเลยครับ ผมจับขวดนี้หรูมาก อ่า นี่นะครับ ซูมนิดนึงโอเคนะ จะเป็นสิงโตนะครับ นะครับ มาดู ข้างในกันดีกว่านะครับ ข้างในของมันนะครับจะเป็นสีทองก็ฝาของมัน ดูแบบ แบบว่าแข็งแรงดีนะครับทนทานนะครับวัสดุเป็น ทำมาอย่างดีเลยขวาฝาของมันนะครับ อ่าครับ ก็หนักเหมือนกันนะแล้วก็แล้วก็สติกเกอร์อ่าตรงนี้นะครับจะจะสวยนะครับสวยนะครับนี่ อ่านะครับจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับจะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวนะ ทรงของมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะนะครับนี่คู่กับมันแบบนี้ นะครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยกระทัด มันข้อดีของมันคือมันจับแล้วก็พอมือเลย จับขึ้นมาฉีดนะครับมันก็พอดีกับมือนะครับ จับขึ้นมานะครับพอวางปั๊บเราก็จับมาพอดีกับมือเลย โอเค นี่ไม่หล่นเลยนะฝามันติดอย่างดีเลยนะครับฝาติดอย่างดี ให้ขวดเนี่ย มาตรฐานนะครับเหมาะนะครับ นี่ราคาไม่ถึงพันนะในไทยตอนนี้นะครับ ถ้าในเฉพาะในกลุ่มนะเขาจะขายนะครับกลุ่มน้ำหอมอาหรับนะครับก็ ลองมาดูว่ากลิ่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับเดี๋ยวผมลองสเปรย์สักนิดนึงนะครับกลิ่น โอเคนะครับ ดูว่ากลิ่นจะเป็นแบบไหนนะ นะครับ เปิดตัวมาแบบสดชื่นสะอาดสะอาดนะครับ มีกลิ่นเครื่องเทศหวานๆสไตล์แอมเบอร์ อารมณ์แบบว่าเย็นๆใสๆกลิ่นสับปะรด มีกลิ่นมันคล้ายๆกับยาสูบ อารมณ์แบบผู้ชาย ใส่เสื้อหนังแบบว่าแบบลุยๆเลยประมาณนั้นนะครับ อืมสิ่งที่มันโดดเด่นผมจากกลิ่นที่ผมสัมผัสตอนนี้นะคือเป็นกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นของพริกไทยดำ กลิ่น ลาเวนเดอร์ที่มัน มันมัน smooth กันลงตัวมากเลยนะครับมีความเป็นไม้ออกมานะครับมีความเป็นไม้ มีกลิ่นกำยาน อืมใครที่ชอบเป็นแนวแบบว่า earth earth หน่อยนะครับแนวแบบ ดิบๆหน่อยนะครับก็ ก็ ก็ใช่เลยนะตอบโจทย์แต่เป็น look ผู้ชายแบบว่า นั่งอ่าแบบใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อ อ่าใส่เสื้อยีนเกงยีนแล้วก็ขับ ขับมอไซค์แบบเท่ๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับชื่อสดชื่นแต่มีความแตกต่างกว่าน้ำหอมที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับมันก็สดชื่นแบบสปอร์ตสปอร์ตแต่อันนี้เป็นสดชื่นแบบแนว dark dark หน่อย มันโดดเด่นออกไปมันมีความ spice มันเป็นกลิ่นวานิลา ที่ คลุกเคล้าไปด้วยแอมเบอร์ แล้วก็แป้งด้วยอืมเนี่ยครับแป้งเข้ามา พูดถึง ได้ feel มากเลยนะครับได้กลิ่นนี้ได้ feel มาก อีกอย่างหนึ่งนะครับมัน มีกลิ่นกาแฟเบาๆนะครับเนี่ยเนี่ยกลิ่นกาแฟเข้ามานะครับ น่าจะเป็นอ่าอยู่ในช่วงใน middle note เนี่ยจะมีกาแฟเข้ามา ไอริช อืม patchouli อ่านะครับจากที่ฉีดไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ กลิ่น มีความมีกลิ่นกำยานล่องลอยมาเลยนะครับกลิ่นกำยาน อ่านะครับ อืมกลิ่นวานิลาวานิลาเนี่ยคงอยู่ยาวมากเลยวานิลา อืม โอ้มีกลิ่นกาแฟเบาๆนะครับกลิ่นกาแฟเบาๆ โอ้กลิ่นติดทนมากติดทนมากนะครับตัวนี้ อ่าให้ความยาวนะครับ หกถึงแปดชั่วโมงนะครับกลิ่นนี้ อืมเหมาะกับ เหมาะกับอ่าออกกลางคืนอะไรประมาณนั้นมากกว่านะนะครับ แล้วก็ผมไม่แนะนำสำหรับวัยรุ่นนะเนี่ยอันนี้ผมเหมาะแนะนำสำหรับผู้ใหญ่มากกว่านะผู้ใหญ่แบบแนว แนวเสื้อยีนเลยนะครับเสื้อยีนเกงยีนแบบ แบบเท่ๆนะครับ ออกงานนะกลางคืนดินเนอร์กลางคืนไปปาร์ตี้กลางคืน อืม ผมชอบลาเวนเดอร์มากเลยมันค้างอยู่นะครับมันค้างอยู่ มาสรุปกันเลยนะครับว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นผู้ชายกันแล้วกันนะครับ แล้วก็คะแนนนะครับส่วนตัวนะครับผมให้ เก้าจุดเจ็ด ไปเลยกันนะครับกลิ่นนี้ นะครับเพราะว่ากลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่คล้ายกับ Dior Sauvage Elixir นะครับ เป็นกลิ่นที่คล้ายกันมากๆเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ของLattafaที่ทำมาคล้าย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ถ้าหากว่าใครงบน้อยๆนะผมแนะนำกลิ่นนี้ได้เลยนะครับงบน้อยๆซื้อได้เลยนะครับใน อ่า กลิ่นนี้นะมาจะเป็น character ผู้ชายที่ดูแบบ แนวลุยๆหน่อยแนวแบบว่านั่งมอไซค์ใส่เสื้อยีนเกงยีนแล้วก็ขับรถไป ไปตะลุยไป แล้วก็เป็นกลิ่นแบบว่า กลิ่นเนี่ยมันมันทำให้ผู้ชายเนี่ยดูแบบเท่หล่อนะครับกลิ่นนี้หล่อเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ามันมีกลิ่นของ coffee กลิ่นของกาแฟเข้ามานะครับกลิ่นของกาแฟแล้วก็กลิ่น ยาสูบเบาๆนะครับมันดูแบบว่า แบบว่าแบบ อ่า match มากนะครับกับผู้ชายแนวนี้นะครับผู้ชายเนี่ยออก ออกกลางคืนออกงาน อ่าดินเนอร์นะครับ ผมผมให้ไปแนวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจนะผมว่ามีมีสักขวดก็ยังดีนะครับติดตัวไปเลยนะครับเพราะว่ามันคล้ายกับ Dior Sauvage Elixir มากเลยนะครับ อันนี้ผมขอบอกเลยว่า ต้องมีติดขวดอีกกลิ่นหนึ่งนะนะครับ นะครับ โอเคครับวันนี้น่าจะรีวิวน้ำหอม Asad เพียงแค่นี้นะครับของ by Lattafa แล้วก็ยังมีอีกหลายกลิ่นนะเดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับกลิ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ คุณเลดี้หรือว่าคุณสุภาพบุรุษ แล้วก็หนุ่มๆสาวๆคนไหนที่อยากจะ ได้กลิ่นรีวิวใหม่ๆนะครับฝาก คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวหรือว่าปรับปรุงในการรีวิวของผมนะครับนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ